สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์นวลวรรณมาให้เคล็ดลับประหยัดภาษีนะคะสำหรับกรณีเพื่อนๆที่ทำรับเหมาก่อสร้างนะคะ ส่วนใหญ่ที่ว่าเราดีลโครงการกับทางราชการนะคะ ตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของเพื่อนๆกันเลยนะ ยังไงเอ่ย ก็คือเคสที่ว่าบางทีเวลาเรารับเหมางานของหน่วยงานราชการมาใช่ไหมคะ ทางหน่วยงานราชการนะคะเขาจะขอเราใช่ไหมคะ บอกว่าให้เรา ออกใบกำกับภาษี หรือใบเสร็จรับเงินมาให้ก่อน เพื่อที่เขาจะต้องไปทำเรื่องตั้งเบิก เราถึงจะได้เงินมาทีหลังใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นปัญหากับเพื่อนๆตรงที่ว่า คือด้วยความที่ว่าข้อกฎหมายอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกใบกำกับภาษีปุ๊บนะคะ จุด tax point ของคุณมันเกิดขึ้น มันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องนำส่งเงินตรงนั้นให้กับกรมสรรพากร ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะ เงินคุณยังไม่ได้รับ แต่คุณออกใบกำกับภาษีให้กับทางหน่วยงานราชการเพื่อไปตั้งเบิกก่อน แล้วคุณต้องรออีกเป็นเดือนอะกว่าจะได้เงินตรงนั้นกลับมา บางคนไม่มีเงินเนี่ยคะ คุณก็ต้องไปกู้ยืมเงิน เพื่อจะเอาตรงนั้นไปชำระค่าภาษีอากร ซึ่งมันมีจุด tax point เกิดขึ้นแล้ว จริงไหมคะ ทำให้ธุรกิจบางธุรกิจนี้จะล้มละลายเพราะหมุนเงินสดไม่ทันไงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ให้เคล็ดลับเพื่อนๆสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ มันสามารถแก้ปัญหาในชีวิตเพื่อนๆได้เลยค่ะ ก็คือแทนที่ว่าเพื่อนๆจะออกใบกำกับภาษีนะวันนั้นที่ทางหน่วยงานราชการขอมา คุยเลยค่ะ บอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะ เพื่อนๆขอออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้ไปก่อนนะคะ ใบกำกับภาษีเพื่อนๆยังไม่ต้องออกนะคะ แล้วจะออกให้ตอนไหน ออกเมื่อหน่วยงานราชการเขาทำเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้ว วันที่นัดเพื่อนๆไปรับเช็คตรงนั้น เพื่อนๆก็ออกใบกำกับภาษี เพราะมันคือวันที่เพื่อนๆได้รับเงินจริงๆ มันทำให้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปหมุนเงินเพื่อเอาเงินไปจ่ายให้กับกรมสรรพากรก่อน มันก็สามารถประหยัดเงินในกระเป๋าให้เพื่อนๆได้เยอะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ เวลาที่เราดีลกับหน่วยงานราชการนะคะ ธุรกิจมันเป็นล้านๆอะคุณต้องเอา advance เงินอะแล้วต้องไปหาเงินเพื่อหมุนเงินตรงนี้ไปจ่ายให้กับกรมสรรพากรก่อน ซึ่งมันก็ ทำให้คุณต้องมานั่งเสียดอกเบี้ยตรงนี้มันเป็นเงินที่เยอะเลยนะคะ ให้เอาเคล็ดลับอันนี้ค่ะ ที่อาจารย์ให้มาใช้ ถ้าถ้าสมมติว่าคือเราก็สามารถปริ้นเอกสารให้เห็นว่าเนี่ยข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนี้แนบไปเลยค่ะ เวลาคุณคุยกับหน่วยงานราชการไม่แปลกค่ะ เราสามารถบอกได้เพราะว่ามันก็คือความเป็นจริงถูกไหมคะ แต่ว่าเราทำยังไงคือเราก็ออกให้เขาเพราะว่าเขาใช้คำว่าหรือไงคะ เราก็เอาข้อกฎหมายตรงนี้ไปใช้ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็เพื่อนๆเองก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ เอาเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์ให้วันนี้ค่ะ ไปใช้นะคะ มันจะทำให้เพื่อนๆสามารถทำธุรกิจได้อย่างคล่องตัวเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปกู้เงินใครมา เพื่อที่จะมารับงานของหน่วยงานราชการ แต่เราสามารถใช้เทคนิคนี้ในการประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะมหาศาลเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่คุณรัก และก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ความรู้กับคนอื่นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย